สวัสดีเช้าเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆไปทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เป็นวันแรกที่หิมะตกหนักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พลังบุญแรงศรัทธามาร่วมใจกันไปถวายเพลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับน้อยนะคะเพื่อนๆ เราเดินทางมาถึงวัดเวลา สิบโมงยี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราถวายเพล ทานอาหารเที่ยงร่วมกัน เสร็จเรียบร้อย ช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้ชม พิธีกราบลาสิกขาบทของท่านผู้ที่มารักษาศีลปฏิบัติธรรมทั้งสามท่านค่ะ ชมไปพร้อมกับน้อยเลยนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิกขังปัจจคามิ ข้าพเจ้าขอกราบลาสิกขาบท ทุติยัมปิสิกขังปัจจคามิ ข้าพเจ้าขอกราบลาสิกขาบท ตติยัมปิสิกขังปัจจคามิ ข้าพเจ้าขอกราบลาสิกขาบท ขอสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าได้เป็นคฤหัสถ์แล้ว ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสธะเย
สาธุ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
น้องขออโหสิกรรมด้วยกายวาจาใจขออโหสิกรรมด้วยค่ะ
สาธุพี่ วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่วัดวันนี้ก็ หิมะยังตกอยู่นะคะ ดูสิคะ อืม เดี๋ยวน้อยจะพาเพื่อนๆไปดู สนามหญ้าข้างบนนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ หิมะตกทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ